และช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย AIS 3G นะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการ janpandao เราออกอากาศกันแบบสดๆ ในรอบ 20,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ผมจะทำการปิดโหวตแล้วนะครับ ทบทวนสักครั้งนะครับ ผู้เข้ารอบในวันนี้นั้นคือคุณยายโก้หมายเลข 35 น้องส้มหมายเลข 38 และคุณลุงประดิษฐ์หมายเลข 40 แล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับ ช่วงนี้เป็นเรื่องราวของลุงประดิษฐ์ครับ แม้ว่าจะเหนื่อยยากแค่ไหน เพราะคำว่าพ่อนั้นยินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อลูกและครอบครัวให้มีความสุขครับ ไปทบทวนเรื่องราวของคุณลุงประดิษฐ์พร้อมๆกันเลยครับ เชิญครับ
เรียนจบเสร็จไปทำงานขุดดินเผาถ่านที่เมืองกาญบ้านเรา
สวัสดีครับ ผมประดิษฐ์ฟังอารมณ์อายุ 62 ปี อยู่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับเอาลุงมีอาชีพขายไอติมครับ ไอติมของลุงเป็นไอติมตักครับหักแรกคงเหลือกันอยู่ประมาณสัก 200 พูดถึงปอนี่คงจำปอครับใช้จ่ายในครอบครัวครับ เวลาขับรถผมไปขายไอติมกับประมาณ 3-4 หมู่บ้านครับ เป็นห่วงลูกที่บ้านครับ ไปไกลบ่ได้ครับ เป็นห่วงลูกลูกพิการเนาะ ลูกอันเป็นมาถ่ายทำ janpandao ลูก อันเป็นมาถ่ายทำครอบครัวเฮาลูกเนาะ
ผม สงสารลูกครับเพราะลูกพิการมา30 กว่าปีแล้วครับ
เป็นพิการทางสมองครับ ผมก็อาบน้ำอุ้มกับแม่เนาะกับแม่บ้านครับอุ้มไปอาบน้ำครับแล้วก็อุ้มมาใส่แพมเพิร์สใส่เสื้อผ้าป้าแป้งครับเหนื่อยครับถึงเหนื่อยก็ต้องทนครับเพื่อลูกกันเนาะครับ
ทำมาทั้งหมดเป็นหลายสิบปีแล้ว
36 ปีครับ
36 ปีแล้ว
ครับ
ทำไมถึงไม่ให้ลูกสาวแล้วก็ลูกชายคนเล็กช่วยดูแลพี่สาวของเขาล่ะครับ
คือครอบครัวเขานี่ยังลำบากอยู่ครับก็ลูกสาวก็ต้องไปทำงานแล้วลูกบ่าวก็ไปทำงานด้วยก็หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวผมด้วย
ออกจากบ้านจังหวัดกาญจนบุรีณบ้านเลขที่74จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูที่บ้านกำนัน
ในฐานะพ่อ
ก็
คุณลุงประดิษฐ์รู้สึกยังไงบ้าง
ผมภูมิใจที่ผมได้เลี้ยงลูกพิการ ผมปะทิ้งลูก ผมเป็นห่วงลูกครับ วันนี้ผมมาร้องในรายการ janpandao ถ้าโชคดีผมจะได้เงินมาเอามาเป็นทุนเลี้ยงดูลูกผม สู้สู้สู้ครับน้อ
ขอต้อนรับคุณลุงประดิษฐ์หมายเลข 40 ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
จากเทปออกอากาศครั้งที่แล้วไปขายไอศกรีมต่อ มีลูกค้าจำได้ไหมครับ
หลังจากที่ผมออกอากาศนี่
ครับ
คุณซึ่งว่าขายไอติมขายดีครับขายดีพ่อเปิ้ลสงสารผมครับ
เขาขายดีขึ้นเยอะมาก
ขายดีขึ้นเยอะครับ
แล้วเวลาเขามาซื้อกับลุงประดิษฐ์เนี่ยเขาให้คุณลุงโห่ให้ฟังด้วยไหมฮะ
ออกผมก็ร้องเพลงให้เปิ้ลฟังตัวครับ
ร้องให้ด้วย
ครับผม
เอาสมมุติเอาลุงประดิษฐ์ครับเอาไอติมถ้วยหนึ่ง
ผมก็ตักไอติมแล้วก็ผมก็ฮ้องว่า โห เล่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 โห เล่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 โห เล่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 โห โหไปเรื่อยๆครับ
คำว่าพ่อสำหรับคุณลุงประดิษฐ์แล้ว
สำหรับป่อนี่ก็คือมี กำลังใจและพร้อมที่หาเงินมาเลี้ยงลูกเพราะว่า ตามหลักนี่ป่อนี่ เห็นว่าลูกพิการนี่จะทอดทิ้งมาได้ครับ
ครับ ครับ
จะต้องต่อสู้เพื่อลูก เพื่อครอบครัว ผมจะทิ้งมาได้เพราะเป็นลูกในไส้ของผมเองครับ
ครับ ครับไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม
ต้องสู้ครับ
ไม่ว่าจะท้อแค่ไหนก็ตาม
ครับผม
เพื่อคำว่าลูกแล้วเต็มที่เสมอ
ครับ ครับผม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดวันนี้ลูกๆนะครับใครที่ได้ดูอยู่นี่แหละครับอย่างที่เราจะพูดอยู่เสมอต่อให้โลกใบนี้จะถล่มทลายลงไปอย่างไรหรือความรักระหว่างสามีภรรยาจะจบลงไปอย่างไร แต่ความรักระหว่างพ่อแม่ที่มีต่อลูกนั้นไม่มีวันถูกทำลายไปได้
ครับ
แม้ว่าจะเหนื่อยแม้ว่าจะต้องเสียน้ำตาแค่ไหนถ้าได้เห็นรอยยิ้มของลูกแล้วพร้อมที่จะทำทุกอย่างวันนี้มาใครครับคุณลุงประดิษฐ์ครับ
มากับแฟนครับ
ไหนฮะแฟนคลับนิดนึงครับ สวัสดีจ้า
เจ้า
แม่จ๋า
จ๋า
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ความรู้สึกที่วันนี้สามีของเราได้มายืนบนเวทีjanpandaoอีกครั้งหนึ่ง
ดีใจเจ้าที่ได้เข้ามาแอมรอบนึงเจ้า
ครับ
ขอบคุณพี่น้อง ชาวลำปางกับอำเภอแจ้ห่มกับ
ครับ
ประชาชนทั่วประเทศนะเจ้าที่โหวตให้
จ้า
ป่อละออนเจ้าของป่อสู้ต่อไปนะเจ้าเพื่อลูกเพื่อเมีย เจ้า
ขอบคุณมากครับ ลุงประดิษฐ์ครับ
ครับผม
วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
วันที่ร้องเพลงรำวงกลางทุ่งครับ
เอาละครับเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงประดิษฐ์ด้วย
ครับผม
คนต่างเมาเติมเหล้าอีกหนึ่งแบนแล้วเดินแอนออกไปกลางทุ่งนา พบเจ้าเขียดสายกระโปรงไปมาในจังหวะสามชาดูแล้วน่าสุขใจ จึงโดดเข้าร้องเพลงรำวง เจ้าห้อยคงคล้องพวงมาลายเจ้าอึ่งอ่างนั่งหัวเราะชอบใจเจ้าคังคกมันไซเลยโดดขึ้นไปเต้นโซน ร้องเพลงส่งกลางทุ่งนา จุกกิ้งกาเต้นร็อกแอนโรลแม่ปะชอนปอนรำตัวโยนเจ้าจิงรีดตะโกนว่าขอเพลงเล่าจา แม่กบสาวหน้าขาวจิ้มลิ้ม แอบส่งยิ้มให้ผมไปมา นึกอยากจะแต่งกับกบสาวโซภาเพราะกบและสัตว์ท้องนาไม่มีมารยาเหมือนคน
โอ้โห สุดยอดมากจริงๆอ่ะพี่ยงครับเชิญครับผม
เพลงลายนี้ก็เรียกว่าเพลงชิวหาพาเพลิน
ครับ
คือการใช้ลิ้นในการร้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆเป็นสิ่งที่ผมไม่มีข้อติเลยเพราะว่ามันฟังแล้วมันเพลินมันเพราะคราวที่แล้วลุงประดิษฐ์ไม่ได้ชนะ 10,000 แต่ด้วยการโหวตของพี่น้องแฟนๆที่อยู่ทั้งบ้านโหวตให้ นั่นคือความรัก ความเมตตาที่ลุงมีต่อลูกนะฮะ
ครับ
ก็อยากจะบอกแฟนๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับว่าถ้ารักและสงสารลุงประดิษฐ์นะครับหมายเลข40ช่วยโหวตด้วยครับเพื่อเอาเงินไปรักษาลูกครับโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ เชิญเลยครับพี่ไฮครับ
ค่ะ ดีใจค่ะคุณลุงนึกว่าจะไม่ได้เจอคุณลุงละลุงเป็นคนที่ร้องเพลงโยนเป็นคนที่ร้องเพลงแบบว่าได้อารมณ์เพลงมากอ่ะหายากด้วยนะลุงอยากให้คุณลุงมีสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรง จะได้มีแรงต่อสู้นะลุงนะกับชีวิตที่ต้องดูแลลูกแล้วก็ครอบครัวต่อไปขอให้ลุงได้มีโอกาสเข้ารอบลึกๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ เชิญครับคุณอาครับ
คุณลุงประดิษฐ์ครับ
ครับ
เรื่องเพลงแนวนี้หายากมากเพราะฉะนั้นผมอยากให้ลุงช่วยอนุรักษ์นะฮะมีคำกรนิดๆเพื่อให้ทุกคนรักเพลงแนวนี้ด้วยครับ เพลงแนวโหโหยหาพาโหยหวน ฟังแล้วชวนคลั่งไคล้พาไหลหลง ช่วยรักษาเพลงโหไว้ให้ยืนยง ให้อยู่คงลูกทุ่งไทยไปนิรันดร์เพลงนี้ต้องอยู่คู่กับลูกทุ่งและวัฒนธรรมไทยครับเพราะว่ากล่อมให้คนมีความสุขมากๆเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามครับโหวตให้กับลุงด้วยลุงประดิษฐ์ เบอร์
40 ครับ
40
ค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณอาครับ เชิญน้องกรีนครับ
ชอบรายการนี้มากเลยค่ะ ก็คุณลุงเป็นคนดีอะค่ะ ดีมีความสามารถ เป็นคุณพ่อตัวอย่าง คนเราไม่สามารถเลือกเกิดได้แต่เลือกที่จะเป็นได้ คุณลุงเลือกที่จะเป็นคุณพ่อที่เป็นตัวอย่างที่ดีกับทุกคน อยากให้เดินหน้าต่อไปสู้ชีวิตต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องกรีนครับ น้องไม้ครับ
คุณลุงบ้านอยู่ตั้งไหนฮั่นครับของแจ้ห่ม
อ๋อบ้านผมอยู่บ้านใหม่ผ้าขาวอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ
อ๋อครับผมละอ่อนเจียงใหม่ครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับ
แล้วก็บ้านคุณย่าคุณยายก็อยู่คุณยายอยู่วังเหนือครับส่วนคุณย่าอยู่ห้างฉัตรครับผม
อ๋ออยู่จังหวัดเดียวกันเนาะ
ก็ ครับผมก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้คุณลุงนะครับ
ครับ
ขอให้คุณลุงสู้ๆครับผมเองเนี่ยในความรู้สึกที่ผมเป็นลูกเนาะ มีพ่อแม่ผมนึกเลยว่าโอ้โห คุณลุงนี่ฮักลูกขนาด ฮักลูกมากๆวันนี้คุณลุงก็ได้ออกมาทำเพื่อลูก มาฮ้องเพลง <sighs> ผมขอเป็นกำลังใจให้ครับคุณลุงครับ
ครับ
ครับผมสู้ๆครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับ ไม่มีคำใด หรือภาษาใดในโลกใบนี้ที่จะมาเป็นคำนิยามอานุภาพความงดงามถึงความรักที่พ่อมีต่อลูกได้ นี่คือความรักที่บริสุทธิ์ นี่คือรักที่มีแต่ให้ ถ้าเป็นน้ำก็ไหลถ้าเป็นไฟก็สาดส่อง ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าโลกใบนี้จะพังทลายอย่างไรความรักที่พ่อมีให้ลูกนั้น ก็จะไม่มีวันทลายตามคุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเราจะสมบูรณ์แบบไม่ได้เลยถ้าไม่มีคำกลอนดีๆถ้าไม่มีคำคอมเมนต์ดีๆจากปรมาจารย์ของเราครับคุณอาสดใสขอบคุณมากครับคุณอาครับ โอกาสหน้านะครับผมจะรอคำกลอนดีๆจากคุณอาต่อไปนะครับเหมือนกันนะครับต้องขอขอบคุณนะครับสองศิลปินดาราที่ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันของเราวันนี้นะครับน้องไม้และน้องกรีนครับขอบคุณครับ ครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงข้อคิดคำคมนะครับเป็นกิจกรรมให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะรับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้คือคุณทศวรรษพุ่มศรีชายนะครับจากกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับเขียนเข้ามาว่าใครจะเลิศใครจะหรูก็ช่างเขา ใครจะหมิ่นตัวเราอย่าไปสน ใครจะเหยียดใครจะหยามให้อดทน แค่คำคนใช่ลิขิต ชีวิตเรานะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ ตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆในรอบ 20,000 บาทนะครับ ช่วงหน้านั้นผมจะทำการปิดโหวตและจะมาตัดสินแล้วนะครับว่า 1 ใน 3 ท่านนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล 20,000 บาทไป เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ รีบหยิบโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมา และโหวตให้กับคนที่ท่านรักก่อนที่จะสายเกินไปนะครับ เอาละครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันครับ ขอบคุณมากครับ
ผมอยากได้เงินไปเลี้ยงลูกพิการของผม ช่วยวัตถุผมกำครับ ผมประดิษฐ์ฟังอารมณ์ เบอร์ 40